อันนี้ คุณลุนนะครับ อันนี้เป็นครูสอน อันนี้ครูลุนเป็นครูสอนการออกกำลังกายครับ ตอนนี้หุ่นแบบโอ้โหสุดยอดมาก จากเมื่อก่อนนี้เป็น ผู้ชายร่างเล็กนะครับ ค่อนข้างจะผอมนะครับ ตอนนี้หุ่นแบบสุดยอดเลย
โอ้ย
กินอกไก่นี่ อกไก่ปั่นวันละกี่ขวดนะ
ไก่ปั่นวันละ4 ขวดแต่ว่าผมจะเปลี่ยนการกินก็คือ วันหนึ่งอกไก่ปั่น4 ขวดแล้วก็ ไข่ไก่ อีกวันหนึ่งเป็นไข่ไก่18 ใบ
ฮะวันละ
ครับวันละ
18 18นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ
ครับผมแล้วก็ เป็นอกไก่นึ่งเอง1 กิโลคือ4 ชิ้น1 กิโลต้องทิ้งให้ได้
โอ้โหสุดยอดแล้วมีคนถามเยอะเลยไอ้ไข่ไก่เนี่ยกินไข่ขาวด้วยไข่แดงด้วยไหม
ไข่แดงผมกินแค่2 ใบอะครับ
ไข่แดงแค่สองที่เหลือเป็นไข่ขาวหมดเลย
ใช่ครับก็คือ
โอ้
ให้คนอื่นกินคนอื่นก็ไม่กินผมก็ต้องทิ้งอย่างเดียว
จากเมื่อก่อนที่ตัวผอมเนี่ยครับเรากินข้าววันละกี่มื้อ
กินข้าววันละ3 มื้อเหมือนเดิม
แล้วตอนนี้ครับ
ตอนนี้5 มื้ออะครับ
ห้ามื้อโอ้โห สุดยอดนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียเปรียบของคน ที่ตัวผอมถูกไหมก็คือการเผาผลาญมันดี
ครับ
ครับถ้าเกิดว่าตัวอ้วนนี่ให้ลดลงมานี่ง่ายกว่าไหม
ตัวอ้วนนี่ลดลงมาเนี่ย ง่ายแต่ว่าการกินเนี่ยจะปรับยากนิดนึง
อ่าจะบังคับตัวเองเรื่องการกินยากหน่อย
ครับผมแต่คนผอมนี่กินยังไงมันก็ไม่อ้วนนะครับ
อ่าโอเค
ได้เปรียบตรงเนี้ย
ครับนี่ครับนี่ก็เป็น คุณครูรุนนะครับ มาจากการฝึกอะไรนะเรียนรู้ด้วยตัวเองล้วนๆเลยนะครับ ในประสบการณ์นะครับในการสร้างกล้ามเนื้อด้วยตัวเองนะครับ บอกเลยสุดยอดมาก